ชาวเน็ตขุดคลิปใบเตยสุธีวัน พาชมบ้าน เปิดแอร์ทั้งวัน เป็น วี วี ไอ พี ทุกแบรนด์ จากกรณีที่คู่รักดัง ดีเจแมน พัฒนพล และใบเตยสุธีวันกุญชร หรือใบเตยอาสยาม อยู่ในรายชื่อที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ ออกหมายเรียกในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ทำให้ทั้งคู่ถูกสังคมจับตามองอย่างมาก โดยเฉพาะเส้นทางการเงินของทั้งคู่ ที่ทำให้ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัย และไปขุดคลิป รวมถึงบทสัมภาษณ์เก่าๆที่เกี่ยวข้องการเงินของทั้งคู่ด้วย ล่าสุดชาวเน็ตขุดคลิปตอนที่ใบเตยอาสยาม เคยให้สัมภาษณ์กับแจ็คกี้ชาเคอรีน ในคลิป อี พี สิบสาม ใบเตยสุธีวัน เปิดกลุ่กระเป๋าหายากระดับ วี วี ไอ พี ไอพังตู้ ไอ วัน เพกลาว ว่าเป็น วี วี ไอ พี ของทุกแบรนด์ บางแบรนด์ต้องซื้อรวมกันทั้งปี ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านบาทถึงจะได้เป็น ซึ่งใบเตยก็บอกว่า บางทีช้อปปิ้งก็ไม่รู้ตัวว่ายอดถึง พอได้รับของขวัญพิเศษถึงรู้ก็ตกใจ ทำเอาแจ็คกี้แซวว่าช้อปปิ้งเดือนละ ห้า ล้านบาท ยังไงก็ต้องถึงอยู่แล้ว ส่วนสิทธิพิเศษของ วี วี ไอ พี คือจะได้ดูของใหม่ก่อนและซื้อก่อน บางแบรนด์ก็ให้ของขวัญวันเกิดมาให้ด้วย อีกทั้งยังชอบซื้อกระเป๋าที่หายาก บางใบมีในไทยแค่ใบเดียว ส่วนใบที่แพงที่สุดคือ Hermes Crocodile Kelly ซึ่งเป็นหนังจระเข้ที่หายากและราคาสูงที่สุด ราคาถ้ารวมที่ต้องซื้ออย่างอื่นด้วยประมาณ สองล้านห้าแสนบาท มีแค่ สิบ ใบในเมืองไทย นอกจากนี้ใบเตย ดีเจแมน ยังเคยให้สัมภาษณ์ในรายการซุปตาพาตะลุยทางช่องอมรินทร์ทีวีด้วย โดยดีเจแมนบอกว่าเปิดแอร์ทั้งบ้านยกเว้นห้องดีเจแมน แต่ถ้าแขกมาบ้านให้เปิดให้หมด แม้แต่แม่บ้านยังได้เปิดแอร์เพราะต้องอยู่กับฮาเล่น้องหมาของใบเตย ซึ่งใบเตยบอกว่าที่เปิดแอร์คือเปิดให้เฟอร์นิเจอร์ทั้งบ้าน แถมเปิดแอร์ให้ฉ่ำทั้งวัน แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าไฟ เพราะตัวเองไม่ได้จ่าย สามีเป็นคนจ่าย โดยบ้านที่ซื้อเป็นบ้านตัวอย่าง ส่วนของต่างๆไม่คืนโครงการสักชิ้น เพราะอยากให้คงสภาพเหมือนวันแรกที่มาเห็น และบ้านหลังนี้เป็นหลังที่สี่แล้ว ขณะที่ชาวเน็ตเองก็ตั้งข้อสังเกตจากคลิปต่างๆ ทั้งเรื่องเงินที่ดีเจแมนให้ภรรยาเป็นคนเก็บ รวมถึงเรื่องการซื้อบ้านตัวอย่างที่สามารถเข้าอยู่ได้เลย อีกทั้งใบเตยพูดในรายการบอกว่าตอนไปร้องเพลงที่สวีเดนก็ให้ซื้อกระเป๋า เงินที่ได้จากการร้องเพลงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ช้อปปิ้ง ทำให้คนยิ่งสงสัยเรื่องเส้นทางการเงินของทั้งใบเตยและดีเจแมนมากขึ้นอีกด้วย